สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอ ประเทศไทย จำกัด ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัด ผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของสกูตเตอร์จาก LML ตอนนี้ครับเราโยกย้ายจากชั้น 2 ของศูนย์
นะ ชั้นสอง
Vespa Forever Club ลงมาข้างล่างแล้วตอนนี้สมาชิกของ Vespagoda
เดี๋ยวเรามาคุยกันทีละคนครับว่าแต่ละคนเนี่ย
เตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ถูกหลอกมาได้ยังไง
แล้ว อย่าไปพูดอย่างนั้นจะหนุ่ม
ครับผม
ที่นี่มันบ้านของเรานะครับ
บ้านของเราโอเคครับ
บ้านของเราโอเค
ฐานทัพ
ไปเลยดีกว่า
ไป
โอเคครับ
นะครับ
สวัสดีครับทุกๆคนครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเต้ครับ
เต้ครับ
เต้นะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อน
รถเต้นี่สะอาดมากเนาะ
นะเฮ้ยเจ้าของของก็เนี้ยบ
อ่ะฮะ
เฮ้ยถามก่อนขี่ตัวใหม่ตัวเนี้ยเต้เคยขี่ตัวเก่ามาไหม
ครับ ยังครับก็มาตัวนี้เลย
ถามนิดนึงทำไมถึงซื้อเวสป้า
คือมันอยู่ในใจอยู่แล้วคือแบบชอบเวสป้าอยู่ในใจอยู่แล้ว
อือฮึ
ลึกๆอยู่ในใจ
ใช่ได้ซื้อโมเดล
ต
เก็บ
เฮ้ย
อบแบบพระเอกมากเลย
จริง
โอ้โห
นะ
ๆได้ซื้อโมเดลเก็บ
อืม
ตอนนั้นนะแต่ว่าเราเพราะเรายังไม่มีความรู้เรื่องรถเก่า
นะ เนี่ยเห็นไหมแบบที่ผมบอกหมออะ
อืม ครับ
ถ้าไม่มีความรู้ใช่ไหมตัดสินใจซื้อตัวใหม่เลย
ต้องซื้อตัวใหม่เลย
ใช่ครับ
จบ
ได้ข่าวตัวนี้ก็ออกที่นี่ใช่ไหม
อ่ะใช่ครับ
อ๋อ
กี่ปีแล้ว
กันนี้ซื้อเมื่อต้นปีที่แล้ว
อือฮึ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถามกันนิดนึง
ครับ
โอ้โห
ไอ้ใส่ยางขอบเหน็บแบบเนี้ย มันมีปัญหาไหม กับเกี่ยวกับเรื่องการขับขี่มันแกว่งไหมมันส่ายไหมมันอะไรไหม
ไม่ ไม่แกว่งเลยฮะก็คือนิ่งตามปกติของมัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ใส่มากี่เดือนแล้ว
ใส่มาได้เดือนเดือนหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อโอเค
ยังฟิต
ยังฟิตอยู่
ครับผม
ยัง
ยังฟิตอยู่
ยังฟิต
ฟิตอยู่
อนาคตไม่รู้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเต้ครับ
ครับผม ขอบคุณครับเต้ มาอีกคนหนึ่ง
ท่านที่สองสวัสดีครับอันนี้เป็น
สวัสดีครับ
รุ่นอะไรอะไรยังไงอธิบายกันหน่อยครับ
L เวสป้า LX 125 3วาล์วครับผม
สามวาล์ว
อ๋อเมื่อก่อนเนี่ยเคยเล่นรถคลาสสิกมาก่อนไหม
ไม่เคยครับเพราะว่าไม่
เดี๋ยวเราไม่แนะนำตัวหน่อยเหรอว่าเราชื่ออะไร
อ๋อครับชื่อการครับผม
การอ่ะฮะ แล้วมาอยู่กลุ่มนี้ได้ไงครับใครหลอกมาครับ
หัวหน้ากลุ่มครับ
หัวหน้ากลุ่มหลอกมา
หัวหน้ากลุ่ม
ฟ้องกันแล้วครับผม
หัวหน้ากลุ่มหลอกมา
มีการแต่งอะไรเพิ่มเติมไปกับคันนี้มั้งครับแต่ที่พี่เห็นหลักๆนะพี่ว่า ใช้โทนเหลือง
ทัวริง
เป็นโทนเหลืองตัดกับดำ
เรื่อง
ครับ
ไอ้พวกตะแกรงพวกอะไรพวกนี้ซื้อมาเป็นสีดำเลยไหมหรือว่า
นะครับ
ครับผม
สไตล์ touring นะครับคือตัวใหม่มันดีอย่างหมอ
ครับ
มีตังค์อย่างเดียว
ของแต่งเยอะ
โอ้โหมหาศาล
สมัยก่อนเขาเล่นตัวเก่ามีตังค์เดียวไม่ได้นะต้องโง่ด้วยนะ จริงจริง
คือตัวเก่าอะไปซื้อตะแกรงสนิมอะแล้วมาใหม่มาขัดชุบ
โคตรแพงเลย
โคตรแพงเลยก็ซื้อนะแต่ตัวใหม่ของใหม่เลย
ครับผมอย่างนี้ มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
ใช
ขี่ไปไกลสุดแค่ไหนครับ
่
ไปไกลสุดก็ถ้าอยู่นครปฐมนี่ขี่เข้ากรุงเทพอย่างเดียวครับ
อ๋อขี่เข้ากรุงเทพ
อ๋อยังเรียนอยู่
ครับผมเรียนที่ศิลปากรครับ
อ๋อเด็กแนวนี่เนอะ
อ๋อ เอ้าแล้วไม่อยู่กลุ่มศิลปากรอยู่กลุ่มนี้ทำไมอ่ะ
โอ้ยเจ้าหนุ่มผมว่าสร้างความร้าวฉานแล้วแหละข้ามไปอีกคันดีกว่า
โอเคครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะมาอีกคันหนึ่งสวัสดีครับชื่ออะไรครับนั่นเลยครับอ่ะชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพงษ์นะครับ
พงษ์ครับผม
ที่ เวปป้า S 150ครับสามวาล์ว
เวสป้าหรือเวปป้าเอาดีๆ
เวสป้าครับ
เอาเวสป้าเวสป้า
ครับผม
เฮ้ยหม
ครับ
อรู้เหรอนี่ใคร ทายาทอสูรแห่งตลาดห้วยกระบอกเทปที่แล้วของเรา
เฮ้ยอันนี้เป็น
ก็คือบ้านอยู่ในตลาดเครือข่ายโกเสียมคอซ่าอินเดีย
เครือข่ายใคร อ๋อ โกเสียมโกเสียมนี่ซีพี่นะครับเมื่อก่อนหลอกขายรถให้พี่ประจำ
ครับผม ครับผม วัน
อย่าให้พูดอย่างนั้น
วันนั้นผมก็ไปแอบถ่ายรายการแอบดูพี่ถ่ายรายการอยู่
แอบดู
อ๋อ
ไกลๆครับผม
นะครับอันนี้ทายาทอสูรเลยนะแต่มา
อ่าฮะ
ครับผม
อยู่กลุ่มนี้
อ้าวคิดยังไงถึงเอาเคฟล่าเอาอะไรมาแต่งรถครับ
ในปัจทุกทีผมก็ชอบแต่งรถอยู่แล้วแล้วผมชอบพวกแนว
ครับ
racing อะไรพวกเนี้ยครับ
อยากให้ได้กลิ่นนั้น
ก็เลย ใช่ครับผมก็เลยเอาไป
ถามจริงถามจริง
ก็เลยรื้อทั้งคันเลยแล้วก็ค่อยๆไปทำ
ตอบตรงๆได้ไหมไอ้เคฟล่าปลอมปลอมหรือเปล่าปลอมหรือว่าแท้
เอาไปหุ้มเองหรือ
เอาไปหุ้มเองครับผม
อย่า อ๋อหุ้ม
เอาไปหุ้มเอง
ถอดเอาไปหุ้มเองครับ
เอง
อย่าไปบอกปลอมเอาไปหุ้มเองครับ
หุ้มเองเรียกปลอมนะ
ครับผมปลอมปลอมก็ได้ครับปลอมก็ได้ครับ
ปลอมปลอมไม่ได้ ล้อเล่นล้อเล่น
ครับผม
เฮ้ยทำไมบอกมาจากห้วยกระบอกแล้วหมอเล่นหนักจังเลยอ่ะ
อ่ะฮะ อ๋อโอ้ยโอ้โหตีกันสนิทกันนะฮะแล้วยังมีอะไรที่พี่ยังไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับรถเราบ้างครับ
ครับผม นี่เลยครับ
ตรงนี้
อยากให้ดูตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้ มันก็สติกเกอร์กะโหลกกะลาปลากระป๋องธรรมดามันมีความสำคัญยังไงครับ
ทำไมครับได้มาจากร้านขายเฉาก๊วยโกนบห้วยกระบอกเหรอครับ
อันนี้เป็น อันนี้เป็น อันนี้เป็นคือเป็นสติกเกอร์จากแฟนเพจร้านผมเองครับผม
อ๋อจะโฆษณาว่ามีร้าน
ใช่ครับผมขายพวกอุปกรณ์
เดี๋ยวเก็บตังค์หลังไมค์นะ
นิวเวป้าครับผมครับได้
โอเค
เฮ้ยร้านวงขายอะไรมั่งนอกจากตุ๊กตายางแล้ว
ขายในอินเทอร์เน็ต นะฮะ
อ๋อยังมีพวกถุงยางเรืองแสงอะไรพวกนี้ก็มีนะฮะ
ครับผม
ถุงยางเรืองแสง
เฮ้ยไอตัวนี้กวนตีนจะได้เลยอ่ะเดี๋ยวเอาเข้าเรื่องเลยขายอะไรบ้างขายอะไรบ้างจะได้รู้กันนะฮะ
อ๋อก็พวกอุปกรณ์เวป้านิวเวป้าตัวใหม่ทั่วไปฮะ
อื
ขายทุกอย่างฮะที่เลือกสรรได้ครับ
ม โอเค
แล้วถ้าเขาไม่อยากซื้อทางเน็ตอะอยากไปซื้อที่บ้านขายไหม
ขายครับยินดีครับมาที่ห้วยกระบอกได้ครับผม
โอเค
เออบอกขายทางเน็ตซื้อที่บ้านผมไม่ขาย
อ่ะฝากไปด้วยแล้วกันนะพงสกูตเตอร์พาร์ท
สกูตเตอร์พาร์ทครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
โอ้โห
รถ
โอ้โห
สวยนะมีกลิ่นไอ
นะ
racing สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพลครับ
พลนะครับพลขี่รถ
ครับ LX
LX
125 Attack ครับ
เดี๋ยวอะไรนะอะไร
เออ
Red Tag
Attack ครับ
โอ้โหชิบหายแล้วรถตัวเองยังไม่รู้รุ่นเลยเดี๋ยว
คือ เฮ้ย เฮ้ยหมอคือรุ่นมันเยอะอะ
มัน รุ่นมันเยอะมันคืออะไรไอ
รุ่นมันเยอะ
Red Tag อะไรเนี่ยครับ
ก็เป็นรุ่น Limited อะครับ
Limited
ครับ
อ๋อรุ่น Limited เป็นยังไง <laughs> Limited ยังไง Limited ยังไง
มันเป็นพิเศษยังไงมันพิเศษคนอื่นยังไงคันนี้
ก็ ก็ ไม่รู้ว่าก็คือชอบอะครับเออคือว่า อยากไม่ขี่ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่ารักเวปป้าอยู่แล้วชอบเวปป้าอยู่
ไม่เหมือนใคร
อันนี้เป็นป้าคันแรกเลยป่ะ
แล้ว
เห็นไหม ถ้าหน้าอ่อนๆน่ะ
เดี๋ยว จะหนุ่มยื่นไมค์ให้เจ้าของกลุ่มหน่อย
โดน
ป้องครับ
ถ้าหน้าอ่อนๆนี่โดน
ครับครับผม
เดี๋ยวมัน
ประธานหลอกมาหมดอะ
limited ยังไงครับไอตัวเนี้ยครับ
มันเป็นรุ่นเดินเส้นแดงครับ Red Tag
อ๋อ
นะครับครับ
โอ้เส้นแดงที่เบาะแล้วก็ข้างรถ
เบาะ ก็คือตรงนี้ต้องบอก
ข้างรถ
อ๋อ
ว่าจุดเด่นคือเบาะดำด้ายแดง
อืม
อารมณ์แบบนะเลคาโลอิตาลีอย่างเงี้ย
อารมณ์ซูเปอร์คาร์อารมณ์ซูเปอร์คาร์อ๋อ
เบาะดำด้ายแดง ก็เป็น Red Tag ไป
โถอธิบายพูดง่ายๆพี่ก็จบแล้วนะไม่ต้องนานใช่ไหมขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะมาที่หัวหน้ากลุ่มของเราครับ
ครับ นะ
อ่ะ วันนี้
ครับผม
เอา รถลักมาโชว์เลย
ครับ
อธิบายกันหน่อยครับเป็นรุ่นอะไรยังไงครับ
ก็ตัวนี้ GTS 150 นะครับก็
ครับ
เป็นแนว สปอร์ตวินเทจครับเพราะเป็นคนเลือกไม่ถูกครับ
สปอร์ตวินเทจ
ครับสปอร์ตวินเทจครับวิน
เดี๋ยวเขามีแต่วินเทจก็วินเทจไปเลยสปอร์ตก็สปอร์ต
ครับก็คือ
อันนี้ เอาจะ
สังขยาสังขยา
นี่ผมเติมให้ ทัวร์ซิ่ง
ทัวซิ่ง
ไม่ใช่ touring นะทัวร์
ตัวซิ่งตัว
อ่ะฮะ
ซิ่ง
ซิ่งครับตัวซิ่งครับ
อ่ะเพิ่มเติมอะไรไปบ้างครับ
ตะแกรงมาครบ
ที่มีการแต่ง
เพิ่มเติมก็มีใส่กล้องหน้านะครับเพื่อบันทึกเรื่องราว
ครับ
ติดกล้อง
ในการเดินทางครับ
โอ้บันทึกเรื่องราวในการเดินทางเฮ้ยแจ๋ว
ใช่ครับ
ครับ
แจ๋วใช้กล้องจีนด้วยนะใช้กล้องจีน
ครับ
กล้องจีนโอเคโอเคติดกล้องจีนโอเคครับ
ครับ ถ้าเวลาเราเลี้ยงสังสรรค์กันผมเปิดเทคได้ครับที่ใต้ท้องครับ
อ๋อมีเครื่องเสียงมี
ติดเครื่องเสียง อันนี้ ลอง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 
ลองได้ไหมลองได้ไหมลองได้ไหม
ชอบชอบ
อ๋อเครื่องเสียงยังไม่มีครับมีแค่ไฟก่อนพอดีวันนี้ทำเสร็จแค่นี้ก่อนนะ
อ๋อมีแค่ไฟก่อน
เอาเปิดไฟ
ครับ
อนาคตกำลังจะมา
เปิดไฟ
ในฐานะที่เป็นหัวหน้ากลุ่มทำไมหัวหน้ากลุ่มทุกกลุ่มเลย ต้องใช้รถแรงกว่าลูกทีม
ไม่ใช่รถเฮ้ยไม่หัวหน้ากลุ่มทำไมไม่ใช่รถคันใหญ่
ผมไม่รู้ว่าอะไรจริงๆสนุก
big body
ต้องเป็นคันใหญ่ซีซีแรงกว่าเพื่อนเพราะอะไรครับ
ก็ มันก็จริงๆแล้วซีซีผมไม่ได้เยอะนะครับจริงๆ
ครับ
แล้วก็ ด้วยความที่อาจจะใจรักมั้งครับจริงๆแล้วคันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เดินทางไกลอะไรมากมายแต่ใจรักในการแต่งรถมากกว่าก็เลยบังเอิญครับด้วยความบังเอิญ
ครับ อ๋อ ครับผม
มันเลยออกมาเป็นประมาณนี้ครับ
ของแต่งก็เยอะ
โอเค
ของแต่งก็เยอะ
ผมเห็นอีกท่านหนึ่งแล้วที่ผมต้องไป
ครับ
สวัสดีครับนะครับขอบคุณนะครับป้องครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับนะเราเจอกันบ่อย
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำ
นะอยู่ทีมงานของสิงโตนำโชคนี่ผมเจอกันบ่อยอ่ะฮะ
เอ้าแล้วครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวนิดนึง
แนะนำตัวก่อน
ชื่อนัทครับชื่อนัทครับผม
นานัทอ่ะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนะถามน้าก่อนเลย
อ่ะ ครับ
คิดยังไงถึงมาขี่เวสป้าแล้วทีมน้องๆพวกผมพวกคณะสิงโตนำโชคเนี่ยเขา มีพวกนี้ขี่กันไหม
ยังไม่มีครับมีแต่ที่บริษัทคือเจ้านายผมซื้อ
อ๋อ
เจ้านายผมอยากได้
แล้วขี่เป็นเพื่อนกัน
ก็เลยโดนบังคับให้ต้องขี่ตามกันไป
โอ้โหหนึ่งเหตุผล
นะ
ได้ซื้อ
สำคัญโดยบังคับ
นายชอบ
นายชอบอ่ะฮะ
นายชอบ
นายชอบ
ตัดสินใจเลือกเหลืองมัสตาร์ดเลย
ไม่รู้จะซื้อไม่เอาไม่รู้จะเอาสีอะไรเพราะตอนนั้นมันก็ไม่มีให้เลือกเยอะ
ครับ อ่ะฮะ
อ๋อขี่มากี่ปีแล้วครับ
ก็เลย 2 ปีแล้วครับ
โอ้ 2 ปี
2 ปีแล้วอืม
2 ปีแล้วคันนี้เกือบ2 ปีแล้ว
แล้วมีการแต่งอะไรเพิ่มเติมไหมครับนะคันนี้
ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นก็มีชิลก็ซื้อมาพิเศษสำเร็จเลย
ครับ
ก็มีตะแกรงหลังทำเอง
โอ้ทำเอง
ใช่ครับออกเองอะไรเองดัดเอง
เอ้ยสวยสวยจ้าหนุ่ม
เฮ้ย จริงเหรอครับทำไมไม่ทำขายล่ะครับ
สวยสวย
แล้วก็ไปเจอกล่องร้านขายของเก่า
ครับ
ก็ซื้อมาใส่
เฮ้ยจ้าหนุ่มผมชอบอันนี้เป็น
เฮ้ยหมอดู
handmade
แนวทางดี
เฮ้ยมัน อ๋อ
เป็นกล่องจากร้าน
ขายของเก่า
ขายของเก่า
handmade
แถวนี้มีแถวนี้มี
อุ้ยตายแล้วนะทำเองแล้วศูนย์ก็จะขายของอะไรอะนะใช่ป่ะ
ก็พอดีก็ว่างๆ
ว่างๆ
ก็เลยทำ
เอ้ยอันนี้ถือเป็นการ DIY นะจ้าหนุ่มใช่ไหมครับเป็นการ
ใช่
DIY ที่อย่างหนึ่งที่ทุกคนก็ทำกันได้
เฮ้ย ทำขายดิครับ
สวยสวย
เฮ้ยจริงๆ
สวยเลยครับ
เพราะว่าของแบรนด์จากอิตาลีหรือของไทยเองเนี่ยโอ้โหหลายพันอยู่อันหนึ่ง
ครับ
อ่ะฮะ
4-5 พัน
อันนี้ผมหมดงบไปประมาณ400
400 บาท
ซื้อเหล็กมา
ขีดเส้นใต้เลย400 บาท
นะครับติดต่อนะครับ Vespagoda นะครับ
อนาคต เดี๋ยว
ตะแกรงต้นทุน400นะครับ
จะหนุ่มถ้าผมจะขี่ New Vespa ผมอยากได้ล้อยางอะไหล่ไว้หลัง
อะไรวะ ติดต่อเลยครับ
เดี๋ยวผมจะมาคุยกันนะ
ติดต่อเลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับนะครับสวัสดีครับ อ่ะมาถึงอันนี้ซีรีส์ตัวใหม่ไปแล้วจะหนุ่ม
เอาตัวเก่าตัวเก่า
มาดูตัวเก่ากันสวัสดีครับใหม่คัรับ
เอาสวัสดีคร บ
ชื่อใหม่ครับ
ครับผม
ครับ กับเวสป้า1964ครับ
1964
ครับ
นะ
ครับผมอาจารย์หนุ่มวิเคราะห์หน่อยครับวิเคราะห์รถหน่อยครับยังไงบ้างครับอาจารย์หนุ่ม
โอ้คันนี้รถก็โอเคครับสีแห้งๆครับ
แห้งๆนะฮะ
รถหายากครับรถแท้อยู่แล้วครับคันนี้
อันนี้มันผมว่ามีการปิดบังอะไรบางอย่าง ดูจากลักษณะขาที่เหยียบรอยผุไว้กันเราเห็น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
นะครับ
นี่ครับ
อันนี้ อนาคตถ้ายัง
ระบายน้ำ
ระบายน้ำใช่ไหมไม่ให้น้ำขัง
ใช่ หน้าฝน
อนาคตถ้ายังไม่ทำเนี่ยบอกกันไว้เลยไปซื้อไอ้ที่มันเป็นตัวคล้ายๆเหมือนไฟเบอร์เดี๋ยวนี้มันจะมีขายแล้วมันคล้ายๆอีพ็อกซี่กึ่งสีโป๊ะ
อ๋อ
เอามาปิดไว้ก่อน ดีกว่าปิดไว้แล้วก็โป๊ทับไปเลยก็ อาจจะยังไม่ต้องไปปะผุใช้ไปก่อนใช้งานเดิมๆแบบนี้ไป เป็นอีกเทคนิควิธีหนึ่งที่เราสามารถเอาไปทำกันเองที่บ้านก็ได้นะ
อืม
ครับ
ในกรณีที่รถยังไม่ได้เอาไปทำแบบยกใหญ่
อ๋อของผมใช่ไหมหมอ
ใช้เลยครับ
ตัดแผ่นเหล็กครับ
ครับ
ปะ
รีเวสยิง
ไอ้กาวซีเมนต์ครับ
โอ้
ครับอ๋ออีพ็อกซี่อ่ะฮะ
แปะจากใต้ท้องแล้วโป๊หน้าครับ
ก็ได้อีกอันหนึ่ง
ได้เหมือนกัน
อ่ะฮะ
แปะใต้ท้องแล้วโป๊หน้าครับเนียน
นี่แนะนำกันไปนะอันนี้จริงๆแล้วไม่ได้จะแซวหรือว่าอะไรอันนี้รู้จักกันอยู่แล้ว
เนียนเนียน
ครับ
ครับ
อ่ะก็เลยพูดคุยแนะนำกันไปแต่รถสวยนะเก็บสภาพนี้ไว้นะ
ได้ครับ ก็คงไม่ทำเสียครับ
ดีแล้วดีแล้วพี่ว่าเฟี้ยว
เพราะว่ามันกว่าจะได้อย่างนี้มันไม่ใช่วันสองวันมันต้องใช้ระยะเวลาเป็นตัวทำ
โอ้โห เป็นไงเป็นไงอาจารย์หนุ่มสุดๆนะ
ครับ
อ่ะเหลืออีกท่านหนึ่งของผมพี่เป้สุดหล่อผมเป้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนุก
พี่เป้ครับ
ครับผม
ในฐานะที่สตูดิโอผมกับร้านพี่เนี่ยก็อยู่ไม่ได้ไกลกันมากเลยฝั่งตรงข้ามกัน
ครับ
ฝั่งตรงข้าม
เราไปมาหาสู่กันบ่อย
ครับ
แล้วผมก็เห็นคันเนี้ยจอดในร้านเสื้อ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ในหน้าบ้านร้านเสื้อผ้าพี่
จอดอยู่หน้าบ้าน
ครับ
อยากถามเลยทำไมถึงชื่นชอบ small frame
เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมมีความประทับใจเกี่ยวกับรถเวสป้าเนี่ย แต่ว่ามันหายากนะครับไม่
สมัยก่อนเข้าใจครับ
สมัยก่อนหายากราคาสูง
ใช่ครับผม ใช่ครับก็เลยพอมีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสก็เลยเล่นตัวนี้ก่อน
จัดเลย
ครับผมแล้วผมยังขาดอีกรุ่นหนึ่งก็คือ125
พิมาเมล่า
EP3 ใช่ครับ
ET3 หรือพิมาเมล่ามันมีสองตัวถ้าเป็นรถในบ้านเราก็คือเป็นพิมาเมล่า
ใช่ครับ จะได้ครบซีรีส์ไปเลยฮะ
แต่ถ้าเป็น
โอ้โหจริงๆพี่เก็บ small frame มีกี่คันนะพี่
มีอยู่4คันครับ
4 คัน
คันนี้เป็นตัวไหนครับเนี่ย
ตัว100ครับเวสป้า100 ใช่ครับ
อ๋อวินเทจ 100 เพราะว่าผมวินเทจ100เนี่ยมันต้องเข้าใจนะหมอชื่อมันเป็นวินเทจ100นะ
ครับ
อันเนี้ยเป็นสายญี่ปุ่น แต่ถ้าบ้านเราเนี่ยจะเป็น 90 ใช่
เป็น 90 90
วินเทจ100ใช่ป่ะ
ครับ
แต่เครื่องเป็น90นะครับ
พี่เป้พูดคุยกันไปวันนี้สมาชิกรวมตัวกันครบแล้วเดี๋ยวไหนๆนะครับเราออกไปขี่รถเล่นกันดีกว่า
นะ
ดีไหม
เดี๋ยว
พาไปชมองค์พระปฐมเจดีย์เหมือนชื่อกลุ่มเขาคือเวส
เวสปาโกด้า
ปาโกด้า จะหนุ่ม
ก่อนจะปิดเบรกนี้
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ
ก่อนจะปิดเบรกนี้นะครับหมอกลุ่ม Vespagoda นะครับมีกิจกรรมดีๆนะครับ
ครับ ประชาสัมพันธ์กันหน่อยครับ
ครับตอนนี้กลุ่มเรานะครับกำลังทำเสื้อขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าเสื้อสร้างยิ้ม by Vespagoda นะครับ
ครับ
รายได้จากการจำหน่ายหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะสมทบทุนศิริราชมูลนิธินะครับเพื่อผู้ป่วยยากไร้ครับรายละเอียดก็ติดตามทางแฟนเพจ Vespagoda นครปฐมนะครับ
นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรายละเอียดของเสื้อตัวนี้เนี่ย
ครับ
ติดตามทางเพจของ
สมาคม
สมาคมว่างสกูตเตอร์นะครับแล้วก็ Scooter Rama ได้เลย
ได้ครับ
ได้เลย
นะครับผม
โอเค
สำหรับงานบุญงานนี้นะครับ
เดี๋ยวยังไงจะหนุ่มไปขี่รถเล่นกันก่อนดีกว่าก่อนปิดรายการกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า
ครับผม เมื
เวสปาโกด้าเมืองแห่งเจดีย์พาไปดูเจดีย์
องแห่งเจดีย์ใหญ่นะเป็นยังไงครับ
ไปดูเจดีย์กันดีกว่า สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท เวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด ไทยเจริญอะไหล่ยนต์จำกัดผู้แทนจำหน่าย Star อีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของสกูตเตอร์จาก LML